เองแต่ว่ามันดูทรงแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับ พี่มิ้นครับมันบินบินยากครับมันปีกมันเล็กไปหน่อย นะครับพี่มิ้น แล้วก็ กุ้งอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ครับใครยังไม่อุ้ยแป๊บนึงนะครับเปลี่ยนชุดดีกว่าผมไม่ไหวขอแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยวันนี้สีมงคลคือสีอะไรนะ เฮ้ย ใส่เสื้อนี้สีดำก็ได้ ขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ หนังหมามึงจะ อย่าให้ต้องขึ้นนะ โอ้เดี๋ยวพูดอย่างนี้สิมันมันหยาบคายนะ แจนกินข้าวยัง เอ เอส เอ็ม อาร์ คืออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวกินให้ดูนะครับว่าหมูกินหมูกรอบก่อน คือครับอย่างนี้คือคือ หมูกรอบมันไม่มีส่วนที่แบบกัดเข้าไปแล้วมัน เละๆนิ่มๆผมไม่ชอบอย่างนั้นผมชอบหมูกรอบที่กรอบๆแบบ นี่ครับ แล้วอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างครับ ไม่กูเห็นแต่คอมเมนต์อบในที่ทุกอันเลยวะโอบไปนะกินอาหารเม็ดเลยวะ จะดีลีทให้คนชื่ออบในทีมาคอมเมนต์ไม่ได้นี่ทำยังไงครับ กดค้าง ช่างมัน อืม ขอรีวิวนะครับอันนี้เป็นของที่ชาวบ้านซื้อมาให้ครับ อันนี้แกงก้าครับ อันนี้เอฟี่เป็น main ในวงการโปเกมอน แล้วก็ ใครรู้ใครรู้จักอันนี้บ้างครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็น main ในวงการดิจิมอน แล้วก็ อันนี้ไม่ได้เป็น main แต่ซื้อมาน่ารักน่ารักเฉยๆครับ อันนี้ Snow Leopard ครับ เป็น main ไม่เชิง main เป็น main รองในวงการสัตว์ป่า เป็นเสือดาวหิมะ อันนี้กาดี้ครับ ไม่ได้เป็น main เป็นโปเกมอนธรรมดา ในปิกาจู จะเป็นเฉยๆเหมือนกันครับ ถ้า main เราก็จะมีเยอะหน่อย นะครับ โอ้ นี่ครับ main เราจะมีหลายตัวหน่อย อันนี้ก็เป็น main วงการดิสนีย์ ขออ่านคอมเมนต์ไว้นะครับ แต่ว่าเกมโปเกมอนนะครับเขาเกมโปเกมอนเขามีสำหรับแบบเป็น โปรโมชั่นในช่วงที่มีเชื้อโรคระบาดนะครับ เพราะว่าให้ฟักไข่ได้ลดลดระยะทางไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้ Stardust เพิ่มขึ้นครับถ้าใครอยากเล่นช่วงนี้ก็ก็เล่นได้ แล้วก็เดินวนๆไปในบ้าน อืมขอโทษครับงั้นเคลียร์ให้หมดก่อน พาว กินข้าวยังพาว พี่โจ้ดีครับ กินนะครับพี่โจ้หมูกรอบ อ๋อหวีผมได้ครับ ทักพาว แต่ไลฟ์ไม่ไม่ค่อยจะรู้จะพูดอะไรมีใครอยากถามอะไรไหมครับ นี่จัดห้องก่อนไลฟ์ไหมจัดครับ ชื่ออะไรอ๋อชื่อเต้ครับ กดกล้องหน่อยไม่ได้ครับถ้ากดอีกนิดเพราะว่าใช้เครื่องที่ไลฟ์พิงผนังอยู่มันเลยต้องเอียงๆอย่างนี้นิดนึง เหมียนหมาคือใครครับที่ว่าผมเหรอหรือว่าหมูกรอบ อ๋อ วันนี้จะไลฟ์เป็นหมวดหมู่ครับวันนี้เป็นหมวดหมู่การกินข้าวเย็นเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวจะ อ่าไลฟ์เกี่ยวกับ อ่าอาหารสุขภาพที่กักตุนไว้ครับทั้งที่ซื้อเองแล้วก็ที่ชาวบ้านซื้อมาให้ครับเพราะว่ามีอาหาร มีอาหารธัญพืชอะไรเงี้ยเต็มห้องเลย ครับ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรคนเดียวพูดคนเดียวไม่เก่ง ไม่เห็นมีใครถามเลยเลย อะไรนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวันรีวิว ไอ ที หนึ่งวันครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิวเอ่อ Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ฟังร้องเพลงเดี๋ยวได้ฟังครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ไลฟ์กินเค้กเหรอครับมีครับ เดี๋ยวกินข้าวกินของข้าวก่อนนี่ครับมีข้าวแช่ด้วย แล้วก็ นี่ครับเป็นมะยงชิด เดี๋ยวผมกินให้ดู มะยงชิดเป็นแบบผลไม้โปรดอย่างหนึ่ง แต่คนเมื่อกี้มีคนถามว่า น้ำหัวเตียงเอาไว้ทำอันเนี้ยครับ เพราะว่าตอนที่เลือดกำเดา หมายถึงว่าเขาบอกให้เอาน้ำไว้ ที่หัวเตียงด้วยมันจะได้แบบอากาศในห้องเวลาเปิดแอร์เย็นๆมันจะได้ไม่แห้งเกินอะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบ เอาน้ำใส่ถังใส่อะไรไว้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ของผมไม่มีถังก็เลย ที่จริงใช้จานนี้ไม่รู้มันเล็กไปหรือเปล่าแต่ว่าทำเพื่อความสบายใจครับ ตกเลย ทำไม ทำไงเนี่ย เฮ้ย ทำไงวะเนี่ย หันกลับอีกแล้ว เกือบจอแตก ใครไม่มีอะไรหมายถึงว่าไม่ได้ออกไปไหนแล้วมันจะสั่งข้าวอะไรสั่งที่ร้านนาราทานได้นะครับ อร่อยครับ เป็นอาหารไทย อาหารฝรั่งก็มีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าที่ผมสั่งมามีข้าวแช่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ข้าวแช่โชว์ อืมรีวิวกล้องได้ครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้ขอเป็นรีวิวข้าวเย็นก่อนละกันเดี๋ยววันอื่นจะมีรีวิวแบบ ไอทีของไอทีแล้วก็จัดของแล้วก็อาหารสุขภาพครับ อันนี้เป็น intro เฉยๆครับ ซ้อมซ้อมไลฟ์พอไลฟ์ไม่ค่อยเป็น อร่อยครับ ไลฟ์กับพี่ออฟเหรอ เมื่อวานเพิ่งไลฟ์กับพี่ออฟไปงั้น เอาจริงผมก็ไม่คือปกติเราไม่ค่อยอยู่บ้านทั้งวันไงก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่คิดไปคิดมาที่จริงที่บ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะมาก ผมมีหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านเยอะมากแล้วก็มีบ้านที่ยังไม่ได้จัด แล้วก็มีอาหารที่ยังไม่ได้กินที่พอไปเช็ควันนี้แล้วอีกหลายๆอันใกล้จะหมดอายุก็เดี๋ยวต้องรีบกินครับ เล่นเป็นสัตว์ให้ดูหน่อยไม่เคยเล่นเลยพี่นมเล่นเป็นสัตว์ทำไง สนใจรีวิวสมุนไพรไหมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวสมุนไพร รีวิวใครก็ได้ใน จี เอ็ม ที วี ใครดีอ่ะ พูดพูดมาหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ไปขอกินข้าวกับคนอื่นดีกว่าเหงาอ่ะ หาคนไลฟ์ด้วยดีกว่า ปื้มปุริมสนใจไลฟ์ไหม บอสไม่รับอะ ของที่แฟนคลับให้ครับเดี๋ยว วันนี้รื้อออกมาจากถุงทั้งหมดนะครับแต่คือที่จริงแยกของกินไปหมดแล้วแต่ว่ารื้อออกมาจากถุงแล้วก็ เดี๋ยวกันเนี่ยเอ้า
อะไรของมึง อีเต
เอาของทั้งหมดมากอง
เอ้ยคุณเตครับว่า
เดี๋ยวปะ
ไม่นะ
ไม่ค่อยเนอะ
อืมดูเรียบร้อยดี
เนี่ย อันนี้อาหารจะหมดหมู่อาหารสุขภาพ
อะไรนะ
แต่ว่า
นี่คืออุ้ย
นมถั่วเหลืองอันนึงกินเข้าไปวันนี้ ซื้อมาหวานน้อยแต่ว่าเปรี้ยวเลยก็คือมันเสียเพราะว่าตรงนี้มัน
เขาเขียนหรือเปล่าว่าหวานน้อยเปรี้ยวมาก
อะไร หวานน้อยแต่เปรี้ยวมาก นะตั้งตั้งก่อน บอสเป็นคนที่ panic มากในภาวะซึ่งจริงก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเพราะบอสอยู่กับอาศัยอยู่กับพ่อ ซึ่งพ่อบอสแก่แล้ว
ก็ไม่ค่อยนะ
แล้วบอสใส่คนสำคัญครับ ก็คือ
ก็
ไปไม่ทัน
ไม่ค่อยนะ เป็นคนมีสติ
แต่ บอสทำไมไม่กลับ
ไม่ค่อยนะ
อันนี้คือเราตั้งใจ
ฮะอะไรนะ วัดทุกประมาณ ชั่วโมงครึ่งอ่ะคือถี่กว่าที่โรงพยาบาลอ่ะ
ที่ตึกแกรมมี่ ปวด ได้สูงสุด เมื่อวาน
อุ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเป็นประเด็น สามหกจุด เจ็ด
สามหกจุดหกนี่
สามหกจุดหกหรอ
อืม
เขาว่ามัน
ไม่เป็นไร
ยิงยิงอะมันต้องบวก มันไม่ได้มันไม่เสถียรเว้ย
เอาหรอ
ใช่แต่เราก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่า กลัวเลยกลัวแบบกลัวเป็นอาการท้องเสียอ่อนๆก็เลยแบบไม่ค่อยอยากไม่กล้าถ่ายอ้ำเลย
เราเป็นง่ายมากตอนนี้เราเป็นทุกอย่างง่ายมากตรงนี้อาการทุกอย่างของเราสามารถลากข้อความได้หมด
ก็เลยต้องบอกว่า
ถ้าจะบอกให้ตอนนี้รู้สึกว่าตัวร้อนได้ไหมก็รู้สึกได้
เขาบอกให้ บอกให้กั้นหายใจแล้วอะไรนะจะไออะไรอย่างหนึ่งปะ
แต่เขาบอกว่าอันนั้นเป็นวิธีที่เป็น fake news
เอาเฟกนิวเหรอ
ที่กั้นหายใจสักสิบวิแล้วดูว่าเราไอหรือว่าเราเจ็บหน้าอกไหมใช่ไหม เขาว่าเป็นเขาว่ากันว่าเป็น
ลองร้อง
fake news
ปัก
อะไรนะ
ร้องเพลงของเแล้วหายใจไม่ทันปกติปะ เพราะ ท่อนที่มันต้องแบบไม่ค่อยแล้วมันแบบรู้สึกว่าเราร้องไม่ไม่ได้ตอนแรกก็เลยกลัวเลยว่า ก็เลยต้องไปเจอพี่โอมว่าเขาไลฟ์แล้วเขาร้องได้หรือเปล่า เขาเขาร้องได้ปกติอะแต่ว่ามันมันมันแทบไม่มีหายใจเลยอะไม่มีช่องว่างหายใจ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคโควิด
อะไร
นะ ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวข้าวแล้วนะครับ บายบาย
เออไปเหอะปล่อยกูไปโอเค
อันนี้นี่
หรือเปล่า